ขอโทษเตรียม
เนี่ยคนนี้เนอะเดี๋ยวผมเนี่ย
เอาร้อนนะครับ
อันน้อยนะครับ
อีกอ่ะโอ้นี่เป้งยังไปยี่สักหน่อยเหรอ
พี่ต้องอยู่เนี่ย อันนี้เราอยากดี
ขึ้นห้อยเลยเลย โอ้ลมแต่เด้อเหรอวะ
กูเตรียม
อีครับให้อีแข่งมาได้ ไป ไปอีอิฟ
แบบไปไหน
ครับ
แบบไปไหน
มีพื้นเตียงไหม
ถังขยะก่อน
มีพื้นเตียง
ถังขยะก่อนพี่
เอาพื้นเตียง
เอาละ เนี่ยจะพูดเตรียมไปถังขยะเลย
แกนี่ของนี่กว่า นี่แม่นหรอ
มันมองอ่ะเจ้ามาโฮมสักแกนบอเฮ้ย
เออครับได้ผมเลยผม ของที่ผมแล้ว
เรือ โอ้พอติดต้องเงินมาเกียร์เตรียมแมว
อ๋อเขาเรื่องเงินนี่เข้มยังไงเนาะ
ดับปิ้งป่ะ
เอ๊น้ำปิ้งมันเหลืออยู่ก็หา
โอ้ดับปิ้ง
โอ้อันนี้จอดกัด
เรียบร้อยนี่การเรียบร้อย
ครับผมพอ